ภาคตะวันออกและอีสาน อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ส่วนภาคเหนือ มีฝนเล็กน้อย พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่มาปกคลุม ถึงภาคตะวันออกตอนบน และทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลาง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ลักษณะเช่นนี้ ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ยังคงเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับบริเวณยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส และยอดภู มีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก